Pas de soleil, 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 pas de soleil.
แนะนำตัวเองดีกว่าพี่ตาล
ชื่อนาสิกาค่ะ ปั้นเหน่งเพชร ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ
จริงๆแล้วเหตุผลที่พี่ตาลมาอยู่กับเราวันนี้เป็นเหตุผลที่สำหรับเราแล้วมันคือ คือความโชคดี คือปาฏิหาริย์สำหรับเรานะ
อืม
เพราะว่าพี่ตาลเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่รอดชีวิตจากโรคมะเร็ง
มะเร็งอย่างที่บอกว่า มันมีอยู่สองชนิด
ค่ะ
รักษาหายกับรักษาไม่หาย
โอเค
อ่า ตาลเป็นรักษาไม่หาย
ค่ะ
แต่ถามว่ารอดไหม เคยถามหมออยู่ครั้งหนึ่ง บอกว่าเปล่าครับ มันก็ยังคงเป็นระยะสี่อยู่
ซึ่งตั้งแต่ต้นที่ที่ตรวจพบคุณหมอบอกว่าอยู่ได้
<chuckles> หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน ปีครึ่ง มากสุดก็สามปีเต็มที่ในเอเชีย
ในเอเชีย
ตอนนี้ก็มาในโซนของยุโรปละ สี่ปี
และเป็นมะเร็งที่ค้นพบได้หรือว่าเจอได้
จริง จริงๆเป็นมะเร็งที่หนึ่งก็คือไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์
ค่ะ
สองคือเป็นมะเร็งที่หายาก หนึ่งในแสนที่จะเป็น
หนึ่งในแสนที่จะเป็น
แล้วก็เป็นมะเร็งสมองที่ชนิดสุดท้ายดีกว่า ชนิดที่เก้า
ประเด็นคือก่อนที่จะทราบว่าเป็นได้ขอคนรักแต่งงาน
ใช่ค่ะ คือว่าเราทำงานมันค่อนข้างหนัก คบหากันเนี่ย อยากจะแต่งงานนะ ไม่เหมือนกับคู่อื่น มาลงตัวแล้ว เราก็เลยขอเขาแต่งงาน พอผ่านไปมาสิบวัน ในวันนั้นคือจริงๆอ่ะเราต้องพาภรรยาตัวเองเนี่ยไปหาคุณหมอเนื่องจากว่าเขาเป็นหวัด
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นอ่ะเขารอแล้วเที่ยงก็ยังไม่เดินออกมาจากห้องประชุม สุดท้ายก็เลยเดินไปตาม ก็เลยรู้ว่าล้มอยู่ในห้องน้ำ
คือแทนที่เราจะพาเขาไปหาหมอเพราะเป็นหวัด กลายเป็นเขาพาเราไปหาหมอแล้วก็ผ่าฉุกเฉิน
ใช่เขาไปหาเราไปหาหมอใช่ ผ่าฉุกเฉินใช่ เพราะว่าเป็นมะเร็งเนื้องอกอยู่ที่ห้าเซนที่สมองข้างซ้าย ผ่าครั้งเนี้ยก็คือ ห้าสิบห้าสิบ นะ คือติดเตียงหรือไม่ติดเตียง
ทุกอย่างเราทราบตอนตื่นขึ้นมาแล้ว
คือจำได้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็อยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วก็ต้องผ่าตัด แต่ไม่รู้ว่าผ่าอะไรหรือต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็แฟนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น คือเราเขียนจดหมาย โดยที่เรายังใส่ท่อ ท่อหายใจอยู่ แต่ตอนนั้นไม่รู้นะว่าไปขอจดหมาย คือขอกระดาษจากไหนมาปากกาจากไหน
เขียนจดหมายถึง
ถึงภรรยา ถ้าฉันเป็นอะไร ฉันลืม ฉันนู่นฉันนี่ คือเขียนทุกอย่างมาเบ็ดเสร็จในจดหมายฉบับนั้น
อ่ะ คือตอนนี้เราอยู่กับ
ภรรยาแล้วค่ะ
ภรรยาแล้วค่ะเพราะวันนั้นเขาตกลงแต่งงาน
ภรรยาไหมคะ
ความรู้สึกตอนนั้นที่ไปเจอที่ล้มอยู่ห้องน้ำใช่ไหมคะ เวลาจำกัดว่าเหลืออีกแค่กี่เดือนนะคะที่คุณหมอบอก เขาบอกเราไหมคะว่า จะแต่งงานอยู่ไหม หรือว่าไม่ต้องแต่งก็ได้นะ
อ๋อเขาบอกค่ะเขาบอกเขาบอกว่าจะแต่งงานหรือว่าจะไม่แต่งก็ได้เขาไม่เสียใจแต่เราเลือกที่จะแต่ง
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้เขามีความสุขในสิ่งที่เราได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
มีไฟแล้ว
ค่ะ ตอนนั้นมัน fail ไหม มันทรุดไหม หรือว่ามัน ค่ะ
ร้องไห้ตลอดเลยค่ะ
<laughs>
ร้องไห้ค่ะ
ไว้คุย
เสียใจแต่ว่าก็พยายามเก็บไว้ว่าเอ้ยเราจะแบบไม่อยากร้องไห้เขาเห็นเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนข้างๆอ่ะจะยิ่งแย่กว่าเราเพราะว่าเขาเป็นโรคอยู่แล้วไงเขาอาจจะมากังวลว่าเอ้ยจะแต่งงานแล้วแล้วอยู่ได้แป๊บเดียวเขาอาจจะแบบต้องอยู่คนเดียวตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใน moment ตอนนั้นน่ะค่ะ พี่ฝนทันนึกถึงตัวเองไหมคะว่า นี่กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน
คิดค่ะคิดว่าต่อไปเราจะต้องอยู่คนเดียวถ้าเราแต่งถ้าเราตกลงแต่งงานกับเขาไปแล้วเขาก็มาเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม ๆ มันเป็น process การคิดยังไงอะคะพี่ฝน
คิดนะ
มันเหมือนอารมณ์แบบมรณานุสติไหม
เออ
แต่มันอยู่กับคนอื่นอะ ก็คือแบบเราไม่รู้เขาจะไปเมื่อไหร่ ทุกๆวันเราจะรู้สึกว่าเขาจะไปเมื่อไหร่อะ
เป็นค่ะช่วงแรกๆเราจะบังคับเราจะบังคับให้เขากินในสิ่งที่เราอยากจะให้เขากิน
เฮ้ย <laughs> เช่นอะไรบ้างคะ
คือกินกินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือกินผักไม่กินเนื้อวัวคือกินที่มันมีประโยชน์ไอ้พวกน้ำอัดลมมาม่ากาแฟ
ค่ะ
ทุกอย่าง
แอลกอฮอล์ทั้งหลายอะไรเงี้ยเราเราจะไม่ให้เขากินเลยค่ะช่วงแรกก็คือจะมีตีกันเรื่องนี้เหมือนกันจนมีคุณหมอเข้ามาอธิบายว่าเออให้คนไข้เขากินในสิ่งที่เขากินแล้วมีความสุขและอยากกินจะทำให้เขามีแรงแล้วก็จะ
ชอบใช่ไหมคะคือพี่ตาลชอบทาน ตีกัน
อันนี้คุณหมอเมย์นี่คุณหมอเมย์
ได้อยู่ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การแต่งงานยังเกิดขึ้น มัน มันความรู้สึกมันเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ ความตื่นเต้น มัน มันปรับเปลี่ยนไปแล้วแหละ มันเกิดขึ้นเพราะพี่ตาลบอกว่าเพื่อนช่วยจัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือคือในเรื่องของงานแต่งงานที่บอกว่า พอคุณหมอก็บอกว่าโอเคคุณมีเวลาเท่านี้นี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่าอันดับแรกเราคือคือคิดก่อนเลยว่าตอนนั้นที่เรียกให้เขาอ่ะไปคุยกับคุณหมอเมย์เขาอ่ะไม่ฟังนะ
ทำไมถึงไม่ฟังคะ
หมอเขาพูดความจริงเกินไป
<laughs>
เขาพูดความจริงเลยว่าเออคนไข้เป็นอาการแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วจะอยู่ได้ระยะเวลาสั้นนะอะไรเงี้ยคือเขาเป็นมะเร็งอะยังรับได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยัง
ค่ะ มันช็อก
ยังยังแบกรับการสูญเสียเลยไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยฟังไม่ได้ก็เลยต้องออกไปข้างนอก
คือคุณหมอเขาก็จะอธิบายทั้งหมดเลยว่าสิ่งที่เราเป็นคืออะไรสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันเป็นยังไงแบบไหนแล้วเขาก็เลยถามว่าเราตัดสินใจทำอะไรเราก็เลยบอกว่าโอเคเราตัดสินใจคือหนึ่งเนี่ยเราบอกเขาไปแล้วว่าเราไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานซึ่งคุณหมอเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนอ่ะเราเราเพื่อนที่แนะนำคุณหมอเนี่ยเขาบอกอย่างที่สองคือว่าเราได้บอกในหลวงไว้แล้วว่าเราจะไปเป่าแซกให้ท่าน
อืม อืม
อันเนี้ยคือไม่ได้มีปัญหาเลยในการเป่าแซก
อืม
แต่มันเป็นปัญหาที่ว่าในเรื่องของการแต่งงานกลับไปบ้านแล้วก็ไปถามเขาอีกครั้งถามเพื่อให้เขาตัดสินใจว่าเขายังอยากแต่งงานกับเราไหม
ซึ่งตอนนั้นเขา เขาถูกถามแล้ว หรือเขาให้คำตอบเราอยู่แล้วไหม?
ฝนตัดสินใจแล้วว่าฝนน่ะแต่ง ถึงแม้ว่าพี่ตาลจะป่วยเป็นโรคมะเร็งก็จะอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าเราแต่ง
หนึ่งคือเรารับรู้ว่าเขาเป็นคนที่รับอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่เราว่าเราก็แบบว่าพยายามว่า เธอไม่แต่งก็ได้นะ หรือยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเลือกแล้ว เลือกแล้วที่จะเป็นคนเนี้ยที่เขาจะแต่งงานด้วย อันนี้พี่พูดถูกใช่ไหม
สรุปว่ามันห่วงกันและกันแหละ ทุกอย่างก็แต่ทุกอย่างก็ go on อันนี้ก็อยากเติมเต็มฝันคนนี้ คนนี้ก็เป็นห่วงคนนั้น สรุปว่าได้ไปเป่าแซก
อ่าใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกคืออย่างแซกโซโฟนเนี่ยคือได้ไปเป่า พอเป่าแซกเสร็จปุ๊บก็มาในเรื่องของงานแต่ง
ค่ะ
ก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนที่เตรียมก็เลยว่าเฮ้ยแกไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอก เอาร้านที่แกชอบ เพราะมันเวลามันน้อย ก็เลยตัดสินใจไปร้านที่เขาชอบ
ค่ะ
ก็เลยเพื่อนก็เลยจัดงานทั้งหมดให้
ก็เป็นแต่งงานริมน้ำโอเค
ก็เป็นงานใช่น้ำใช่วันนั้นเขาก็ยังน้ำน้ำตาแบบตลอดเวลา
งานแต่งงานนะคะ ก็เกือบจะร้องไห้ เวลาตอนที่เพื่อนเขาขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะซาบซึ้งในการแต่งงานหรือเรารู้สึกเหมือนกันว่า ไม่รู้จะเสียเขาเมื่อไหร่
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ดีใจที่ได้แต่งกับเสียใจที่ว่าแต่งแล้วอาจจะอยู่ได้กี่อาทิตย์หรือว่ากี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย <laughs>
อันนั้น อันนั้นคือมันมาทั้งสองอารมณ์
แล้วพี่ตาลล่ะคะ ตอนนั้นวันนั้นรู้สึกยังไง
กลัวเขาร้องไห้
แล้วเรากลัวการผ่าตัดหรือการรักษาของตัวเองไหม กลัวชีวิตเราจะไม่อยู่แล้วไหม
อ๋อไม่กลัวที่เราผ่านมานะจุดนั้นน่ะเราไม่ได้กลัวแต่เรากลัวแค่ว่า กลัวเขาจะอยู่ยังไง
อา
เพราะว่าเขาเขาต้องอยู่คนเดียว
อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาถ้าเกิดสมมติว่าเขาเลือกเราอ่ะมันไม่โอเคนะเราถามเขาแล้วว่าคุณจะเลือกเราหรือว่าเอ้ยเราจะเป็นอย่างนี้ไปก็ได้เราก็อยู่กันของเราไปเรื่อยๆคือพี่อยู่ได้แหละแต่เขาบอกว่า
อืม ไม่ต้องถ่ายหน้า
ไม่เป็นไรเขาเขาเขาเลือกแล้วที่ที่จะมีเราอืมประมาณนั้นเราพูดแค่ว่าวันนี้เราแต่งงานวันนี้เขาให้เขามีความสุขประมาณนั้นใช่
อืม อ่าก็คือเอาอยู่กับปัจจุบันวันนั้นว่ามันเป็น ceremony เนาะ
ใช่
หลังหมดเฟสแต่งงานไป มีการรักษา ตอนที่จะรักษาเงื่อนไขคุณหมอบอกว่า หลังจากตื่นขึ้นมา มันจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างนะคะ
ผลข้างเคียงคือหนึ่งก็คือถ้าผ่าตัดปุ๊บทุกอย่างเนี่ยคือลืมเพราะว่าเราผ่าตัดด้านซ้ายด้านซ้ายจะเป็นความทรงจำขวาจะเป็นเรื่อง body ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าซ้ายเนี่ยผ่าตัดไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งเอาละเราจะลุกขึ้นได้หรือเปล่ายังไม่รู้สองก็คือว่าความจำเราอ่ะจะปกติไหมซึ่งตอนแรกๆตันจำไม่จำแม้กระทั่งพ่อกับแม่ไม่ได้แต่มันก็แบบแวบๆประมาณนั้น
แปลว่าความทรงจำที่หมอบอกว่าลืมอ่ะ กว้างมาก
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะอะไร
ใช่
แล้วคุณฝนตอนนั้นล่ะคะ
ใช่
ก็ถ้าเขาลืมเราก็อธิบายใหม่ <laughs> เหมือนก็เล่าให้ฟังใหม่ว่าเราเจอกันที่ไหนรู้จักกันยังไงเนี่ยค่ะเหมือนเริ่มใหม่อะค่ะ เล่าใหม่ เราก็จะอยู่ข้างๆเขาเนี่ยแหละ เราก็จะอธิบายเขาว่าเออเนี่ยเราเป็นใครรู้จักกันได้ยังไง เจอกันที่ไหน
อา
สถานะตอนนี้เราเป็นอะไร แล้ว
อา
เราพี่ตามมาอยู่บ้านใครมาอยู่บ้านฝนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อ้อลืมก็เล่าใหม่จบง่ายๆ
แล้วมีแม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ คุณฝนใจมา วันที่เขาเข้าผ่าตัด ตอนนั้นเรารู้เรารู้ข้อมูลแค่ไหนบ้างจะฟื้นไหมจะรอดไหม เรารู้แค่ไหนอะคะอีกกี่ชั่วโมงมันถึงจะเสร็จอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ รู้รู้ว่าเออพอพี่ตาลล้มปุ๊บหมอเขาก็จะนัดแล้วว่ารอให้สมองมัน หายบวมแล้วก็นัดวันผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะคนไข้อาจจะมีภาวะการลืมนะอย่างเงี้ยค่ะผ่าตัดฟื้นขึ้นมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตอนแรกก็จำผลไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
นึกว่าเป็นพยาบาล
เราจะไม่บอกเขาว่าเราจำได้
ก็เลยงงว่าอ๋อที่เหลือแกล้งใช่ไหม
ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์กันหน่อยดีไหมคะเพราะว่า
เอ่
สิ่งนี้ไม่ได้ plan
อ โหด่าขนาดนั้นแม่แม่แม่ก็บอกเฮ้ยเอาว่าอย่างน้อยก็มีแฟนสวยเว้ยเอออะไรเงี้ยอย่างน้อยก็กินได้วะเอาพูดตรงๆ